สวัสดีจ้า รายงานข่าวสาวโปพราน อ่าฮะ ปกติเจ้าของก็จะ มีไม้เซลฟี่จ้ะ ใช้ไม้เซลฟี่ ใช่แล้ว แต่ปรากฏว่า เอ่อ ที่ที่มาตรงนี้ก็คือเรียกว่า Bodensee นะ Bodensee ในวันที่สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พูดไปก็ต้องรายงานตัวไปด้วยนะว่า <laughs> เป็นวันนี้เป็นวันที่เอ่อ ถือว่าจะรีบกลับบ้านมาจากสวิตเซอร์แลนด์ จะรีบกลับบ้านกลับไปหาซื้อดอกไม้เพราะเป็นวันเสาร์หาซื้อดอกไม้แล้วก็ไปวางที่หลุมศพวันที่หนึ่งนี่ คนเยอรมันนี่เขาเขาเรียกว่าวันระลึกถึงคนตายหรือคนเสียชีวิตแต่ครูออ เอ่อมีนัดกับเพื่อนๆ ก็เลย เอ่อมาที่สวิตมาวันเกิดมาเที่ยว งานประจำปีเพื่อนเชิญมากินอาหาร เอ่อจากที่เราไปจัดปาร์ตี้ไปอะไรให้เขามากมายก่ายกองถึงเวลาก็จะต้องมา เอ่อรับ <laughs> รับผลบุญอ่ะนะเอ่อแล้วก็กลับวันนี้ กลับแต่เช้าออกมาตั้งแต่เก้าโมงสิบโมง เอ่อแต่ว่าบังเอิญจะต้องไม่ใช่บังเอิญหรอกคือรถมันก็จะมีการมาเปลี่ยนเปลี่ยน รถไฟ ก็ที่ Bodensee หรือเรียกว่า Friedrichshafen หนึ่งชั่วโมง ก็เดินลงมาหาข่าวห้องน้ำแล้วก็มาหาถ่ายรูป sorry วันนั้นเออเอาจักอะไรก็ไม่รู้อะทีนี้ผมก็ไปเจอคนพิการขาขาดเห็นครูออกำลังใช้ไม้เซลฟี่อยู่เขาก็ถามมาแล้ว โน่นนี่นั่นอยากได้โอ้กลัวให้เลยไป ให้ทันทีเลยยกให้เลย ทีนี้มัวแต่ยกยกเสร็จแล้วก็ต้อง ต้องจัดการทำ อะไรล่ะ ก็ต้องจัดการให้ ดาวน์โหลดอะไรให้เขาด้วยนะ โอ้ยมันก็ทำไม่ได้เนาะเราก็ทำไม่เป็นทีนี้ <laughs> กำลังข้ามถนนอ่ะนู่นกำลังข้ามข้ามถนน <laughs> จะรีบจะรีบไปให้ทัน เอาเลย เอ่อปรากฏว่าไม่ทันเวลา บ่ายโมงสามนาทีซัดกลับไปบ่ายโมงสิบนาที เดินไปก็ รถไฟรถไฟไปแล้วเหรอ <laughs> ต้องรออีกหนึ่งชั่วโมง ก็เลยเดินย้อนกลับมา ถ่ายคลิปจักนิดจักหน่อยเล่าสู่กันฟังว่าเออ วันนี้นะครูออ เออเจออะไรแปลกๆดีแต่เป็นสิ่งที่ดีเราอาจจะเสียเวลารออีกหนึ่งชั่วโมงแต่ในหนึ่งชั่วโมงนั้นเราก็ได้มอบความสุขให้ อ่าคนที่เขาโอกาสเขา เออเขาไม่มีเหมือนเรา แต่เรามีโอกาส เรายังสามารถที่จะ สั่งซื้อได้สั่งซื้อได้ เรารู้แล้วเราก็ยังมีอยู่อันหนึ่งอยู่กับบ้านเราซื้อมาแล้ว แต่ว่ามันด้ามยาวเดี๋ยวเราไปสั่งเดี๋ยวเราซื้อใหม่
อืม
<laughs> นี่ก็คือเอ่อเอ่อสถานีรถไฟ เอ่อที่ Friedrichshafen แล้วก็เป็นที่จอดรถด้วย ฮัลโหล <laughs> เออ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะแกเลย นี่นี่พวกที่รอรถ รอรถยนต์ รอรถยนต์นนที่ฉันจะไปก็คือนี่ในนี่ในนี่นี่นี่รถไฟ <laughs> อ้าว โอ้อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วแกเลย ไม้เซลฟี่ <laughs> โอเคเนาะถ้างั้นฉันก็ เอ่อ จะต้องไปดู เวลาตอนนี้ ดูมือถือก่อนว่า โอ้มือถือ ตอนนี้เวลาบ่าย บ่ายโมงบ่ายสองอีกครึ่งชั่วโมงนู่น ครึ่งชั่วโมง มันใช่นี่เว้ย ครึ่งชั่วโมง นะ แล้วเราก็ <laughs> ลึกลักลึกลักเงงะ <laughs> อ่ะถ่ายให้ดูอ่ะนี่ก็คือ เออเป็นการเดินทางที่สนุกสนาน เอ่อ ยังดีที่เราไม่รีบไม่ร้อนถ้าเรารีบร้อนเราก็คงจะเอ่อ คงจะเลิกลักกว่านี้นะ แต่เราไม่รีบร้อนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหันกล้องไปให้ดู แหมหน้าฉันก็เอียง หันกล้องไปให้ดูด้วยเอาดูดูดู คนเดินทาง ดูคนเดินทางดู ดูดูไปไป แล้วดูฉันก็ไม่รู้นะอันนี้ฉันก็ไม่รู้ด้วย พวกเดินทาง ฉันขาหันกล้องผิดเด้อ คนเดินทางเดินทาง เดินทางด้วยรถยนต์ ส่วนรถไฟก็ข้างในนู่น รถไฟก็ข้างใน นี่นี่ข้างในนี่ เอาเห็นใครเห็นหัวเห็น ขาก็ว่ากันไปเด้อ นี่คือ Friedrichshafen นี่คือ Bodensee สถานที่ท่องเที่ยว นาร้อนนี่คนยังมาก ฉันก็มาบ่อยแถวนี่ เพราะว่ามาเปลี่ยนรถแล้วมาเที่ยวด้วย มาเพื่อนสาวมาเจอกันก็นี่ก็ด้วย มากินอาหารอะไรอย่างนี้นะอ่ะรายงานข่าวให้ฟังแค่นี้เนาะจ้าสวัสดีจ้ะ